ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Abyss of Dungeon นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาโซโล่เหมือนเดิมนะ ว่าผมเล่นเป็นตี้ผมไม่เก่งนะครับ แล้วก็ไม่มีตี้ด้วยนะทุกคน จริงๆเกมนี้มันเอาบอทเข้าตี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า อย่าดีกว่านะครับ เล่นแบบโซโล่ดีกว่านะ สนุกดีนะโซโล่ก็ส่วนคลาสที่ผมเล่นก็เป็น Barbarian นะครับ แล้ว skill ติดตัวกับเอ่อ skill ที่ใช้เนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าผมใช้อะไรนะ ก็ skill ที่ใช้นะครับสอง skill ผมก็ใช้สอง skill นี้นะ คือ buff เลือดแล้วก็เหมือนเป็นใบชั่วคราวนะครับ ใบศัตรูนะ แล้วก็เราก็จะได้ตีฟรีครั้งหนึ่งครับเอ่อและส่วน skill ติดตัวผมก็ใช้เป็นสี่อย่างนี้นะทุกคน ผมก็ไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ แล้วเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า let's go เกมที่หนึ่งครับ gameplay เกมนี้มันค่อนข้างไวกว่า Go and Glory นะทุกคน แต่มันก็คล้ายๆกันนะ แต่เกมนี้มันไวๆกว่านะครับ แป๊บๆก็ออกได้แล้วนะถ้าสมมุติว่าอยากออกนะทุกคน ที่ผมเอาอาวุธชิ้นนี้มาก็เพราะว่ามัน cancel cancel แบบว่าแอนิเมชันตัวละครได้ด้วยนะ เนี่ยทุกคน แล้วมันก็แรงด้วยนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างโกงอยู่นะอาวุธชิ้นนี้ถ้าตีโดนนะทุกคน ย้ำว่าถ้าตีโดนนะทุกคน นี่ครับแรงด้วยนะร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ cancel cancel มันโกงตรงนี้เลยทุกคน แถวนี้มีนะทุกคน ทุกคนเห็นปะ เนี่ยสีแดงขึ้นนะครับ อันนี้คือคนนะ ไม่ใช่มอนนะครับ ผมก็เตรียมยาก่อนเลย คือยาเกมนี้สำคัญมากนะทุกคน มันช่วย buff อะไรต่างๆนะ ไม่ว่า boost เกราะ boost damage นะทุกคน มันค่อนข้าง ที่จะสำคัญนะ แนะนำให้ใช้ก่อนเข้า fight จะดีที่สุดนะครับ แล้วเขาใช้อาวุธเหมือนผมไว้ทุกคน อันนี้ใครได้ตีก่อนคือได้เปรียบนะครับ ถ้าใช้อาวุธเหมือนกันนะ แล้วมุมอ่ะแบบนี้หนีไม่ได้ครับ cancel cancel เนี่ยเขาไม่ได้ตีผมเลยเว้ย เนี่ย คือไม่ได้เล่นครับ โอ้แล้วผมตีนานมากเว้ย ผมไม่เคยต่อยใครนานขนาดนี้ว่ะ ของทองปะเนี่ย ของส้มอะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เฝ้ารากมะม่วง โอ้โห ไม่มีชุดอะไรให้แสดงว่าเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมไปอ่านผิดหรืออะไรไหมนะ แต่ว่า เท่าที่ผมอ่านมาจำได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ไปจดจำข้อมูลมานะ แต่ว่าที่อ่านมาคร่าวๆคือมันแบบอาทิตย์อาทิตย์แรกของการเล่นมันจะไม่เสียอุปกรณ์นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเกมนี้มันกู้อุปกรณ์คืนได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายนะ แล้วเกมนี้ก็ค่อนข้าง pay to win นะครับ คือถ้าใครมีตังค์อ่ะเออคือก็คือจะได้เปรียบคนอื่นหลายๆเรื่องนะ มันก็เลยไม่ค่อยสนุกตรงนี้นะครับ Go and Glory ก็ยังแบบผมว่าดีกว่านะ ทั้ง gameplay ทั้งอะไรนะทุกคน แต่เกมนี้แบบระบบมันเยอะไง อาวุธก็เยอะ skill อาวุธก็เยอะ skill ติดตัวก็เยอะมันเลยน่าค้นหาน่าเล่นนะครับ อันนี้ผมก็เจออีกแล้วนะ ห้องบอสครับ นี่ จุดนี้เป็นจุดที่คนเจอคนบ่อยมากนะ นั่นไง เป็นจุดที่คนมาฟาร์มบ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันโอกาส drop ของม่วงของอะไรมันมีนะทุกคน โอ้ยน่าโดน อันนี้ผมใช้ไกลไปนะ ถ้าเขาใกล้กว่านี้ การันตีแน่นอนครับว่าผมจะ kill เขาได้แน่นอนนะ นี่ก็ต้องมาไล่นะทุกคน โจรด้วย โอ้โห แม่ไม้มวยไทยหน่อยไหม ไอ้นี่มันสวน ไอ้นี่มัน โอ้โห นี่ฟาดครับ แต่ครับ โอ้ย โอ้โห บอสตัวนี้อีก ถอยก่อนครับ โอ้โห รอดไหมเนี่ยกู อันนี้ศพใครไม่รู้นะทุกคน ไม่ใช่ศพที่ผมฆ่านะอุ้ยมีข้างหลัง นี่แหละครับ ผมเลยไม่ได้เก็บศพนั้นนะ เพราะว่าผมระแวงฝั่งนี้ก่อนนะครับ อืมเขาอยู่ข้างล่างนะทุกคน อย่างนี้ออกไม่ได้นะครับ แล้ว Barbarian อย่างผม บอกเลยว่าลุยครับ แต่ก่อนกินยาก่อนครับ มีผลมากนะทำอะไรพี่ชาย ทุบครับ โอ้ย กด skill ไม่ติดทุกคน แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือครับ ไม่ได้ฟันครับ ผมบอกเลย คือแม่งเกรียนอ่ะทุกคน ผมว่ามันโค้งอ่ะเนี่ย มุมที่แบบไม่มีทางหนีแบบนี้นะ เป็นใครก็ไม่รอดครับ แล้วถ้าเป็นอาวุธเหมือนกันนะใครที่เปิดก่อนคนนั้นชนะทุกคนศพไอ้หนุ่มหน้ามนครับ ของก็ประมาณนี้นะ ผมยังไม่ปลดล็อก map ใหม่เลยอะ map ถัดไป map สูงสุดนะ map Hell อะผมต้องทำภารกิจอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ตอนนี้มันก็ยังไม่ปลดล็อกนะเดี๋ยวเกมหน้ามาเล่นให้ดูครับ ไอ้นี่มันโดนสักทีนะทุกคน ทุบโอ้โหไม่ตายสักทีว่ะทุกคน วงมาแล้วต้องไปแล้วครับ วงแรงมากนะทุกคน วงโคตรแรงอะยิ่งกว่า Go and Glory เลยนะครับ เดี๋ยวเราออกกันเลยดีกว่า ไปดูเกมที่สองกันครับ Let's go เกมที่สองครับ วิ่งหาโคตรนานไม่เจอเลย เนี่ยมาเจอโจรเนี่ย คนสุดท้ายใน map แล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ กินครับ ยาครับสำคัญ พยายามดักนะ เนี่ยครับ โอ้โห สวยมาก เดินเข้ามุมอับแบบนี้เรียบร้อยครับ ทุบครั้งเดียวพอ โคตรแรงนะครับ ของก็จะประมาณนี้นะทุกคนของฟ้าฟ้าม่วงๆนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นโหมดสูงสุดของโหมดโซโล่นี้นะครับโหกล่องธรรมดายังมีของส้มอ่ะทุกคน โคตรดีนะผมไม่เจอใครเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สามกันเลยดีกว่าครับ Let's go อุ้ย โอ้เจอแล้วทุกคน กว่าจะเจอนะเกมหนึ่งคนใน map น้อยมากนะครับ กว่าจะเจอแต่ละคน อันนี้จอมเวทนะครับเนี่ยดูดีดาบโคตรเท่อะ มันมีดีกว่านั่นตรงนี้แหละทุกคนแค่นี้เลย นี่ครับ cancel โอ้โหฟาดไม่โดน อย่างนี้ไล่ยาวเนี่ยครับทุกคน จอมเวทมันเท่นะ skill อะ อ๋อติดโอ้โหเรียบร้อยไม่มีที่หนี โดนไปครับพี่ชาย ดูซิมีอะไรมั่ง หุยไอ้นี่มันหืมฟาร์มมาแน่นอยู่นะทุกคน เนี่ยมันล็อกไว้อะมันต้องให้เติมนะครับเนี่ยมันถึงจะปลดล็อกให้เรานะไอช่องเนี้ย คือผมไม่ชอบเลยเว้ยทุกคน ต้องมาเติมต้องมาเสียตังค์เนี่ย กูแอนก็รีไม่เห็นมีเลย จะบอกให้โอ้โหถ้า กลับมา เปิดอีกเมื่อไหร่นะผม bye bye เลยเกมเนี้ยพอเลย ผมเจอครับ ขอขอโทษที่บ่นให้ฟังนะทุกคน คือมันมีเกมที่คล้ายกันออกมาให้เล่นอย่างนี้มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบนิดนึงนะ โอ้ยเขาออกไปแล้วอ่ะทุกคน เนี่ยมันออกได้ไวมากอ่ะทุกคน แล้วไม่รู้จะเจอคนอีกไหมด้วยนะ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ Let's go จุกรู